ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผมนะครับ ผม Slam Underz เราก็กลับมาที่ Mega Man X6 พาร์ทที่ 3 ครับ เราจะไปด่านนี้ ต่อนะครับ ด่านจบ Zero ไป ที่จริงด่านนี้ถ้าเล่นแบบใจเย็นไม่มีอะไรยากมากครับนับว่าเป็นด่านที่ง่าย และมันก็เป็นด่านที่ต้องใช้ความคิดนิดหน่อย มาเลยจ้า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 
Ready?
โอเคครับ ผมจะไปด้วยความไว ปัง โอ้โหเฮ้ยยาไม่ มันเป็นท่าครับ ระวังหน่อยครับบางทีสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ครับสิ่งที่เราเห็น โอเคแล้วเราก็ไป นี่ครับ ระวังเลเซอร์หน่อยนะครับ เงยหน้ามามองหน้า โอเคครับ ด่านนี้นะว่าเป็น map สั้นๆนะครับเนี่ยผมถึงเลือกมา map นี้ต่อ และตอนนี้เลือดเราก็ค่อนข้างสูงแล้ว มันอะไรวะ ฮึบหลบครับโอเคเราก็ไปต่อได้แล้ว เฮ้ยอะไรมันมาขวางทางเนี่ย เฮ้ยตอนผมมา map เนี้ยแบบมันสีแดงหรือเปล่าครับถ้าเป็นสีแดงแต่ว่าตอนนี้ map มันกำลังแปรปรวนนะ ถ้าเป็นงั้นจริงก็นับว่าแย่ละ ผมว่ามอนมันดูเยอะๆยังไม่รู้อะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะไป เราก็ถึงห้องบอสละเห็นไหมครับแป๊บเดียวเองอะ ส่วนข้างล่างมันเป็น ทางไป map ลับครับเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังนะตอนนี้ผมขอเคลียร์ map ก่อนแล้วผมค่อยไป map ลับทีหลังเนาะ เพราะว่าตัวประกันบางคนก็อยู่ map ลับนะ อันนี้มันแพ้ท่าอะไรวะ โอเคครับ เราก็สู้กับชิวเชลดอนดีกว่าแม่งไล่ยาวจัง มาเลย โอ้โหเฮ้ยถ้ามันจะกระจอกขนาดนี้แล้วก็นะครับ นี่ไงครับ โอ้ยแค่นี้ใครๆก็หลบได้หรอกครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันแรงมันแรง มันจะกระจอกแต่ที่แท้นะไม่ได้ โอ้โหครับเจ๊งเลยอะ ขอโทษครับอันนี้ผมผิดเองอะไม่น่าประมาทจนเกินไปอะ โอ้ฟันได้แค่นี้ครับ ใจเย็นใจเย็น ที่จริงมันก็แค่นี้อ่ะผมแพ้ได้ไงอ่ะ แต่ว่าถ้าผมแบบใจร้อนนะผมจะไม่ค่อยมีสมาธิ อะไรครับ ถ้าพลาดครั้งหนึ่งแล้วผมจะพลาดยาก โอเคครับแล้วก็เคลียร์ด่านนี้อย่างง่ายๆเลยแป๊บเดียวเอง ได้อะไรบ้าง กาดเชล ได้ขีดเพิ่มขึ้นอีกหน่อยครับ โอเคเราไปด่านต่อด่านไหนดีเราไปต่อด่านไหนดี ตอนนี้เราใส่ได้หลาย part แล้วแต่ว่า part อีก part นึงคือ X ต้องเป็นแบบต้นคนนี้ก็จะใส่ไม่ได้อีก ช่างมันครับ ไปที่ฟินิกซ์ก่อนดีกว่าไหม ไปแบบนี้ก่อนผมว่าไปแบบนี้ก่อนดีกว่า Easy Beginner ครับ นี่ map มันค่อนข้างยาก คือ map เฉพาะ map นะครับบอสน่ะก็ยากเหมือนกันหมายความว่าไงวะ ก็คือยากหมดนะครับสมควรไปเคลียร์ก่อนนะจะได้เคลียร์ map อื่นง่ายๆครับแล้วท่าของไอเนี่ยมันเป็น ulti ของเราด้วยถ้ามี ulti ของไอเนี่ยเราจะเล่นง่ายมาก รีบไปครับต้องวิ่งอย่างเดียวครับ เสกลูกน้อยแล้วก็รีบเลยครับ เยี่ยมครับ อุ้ยอะไร ผมมา โทษนะ โอเคครับเราก็จะผ่านตรงแรกอย่างง่ายๆ วิ่งไปต่อครับ โดนยังไงผมว่าผมรีบไปดีกว่า เยี่ยมมากจ้า อะไรจ้าสแกนไม่เห็นหรอก ตัวประกันเยอะขนาดนี้ ไม่ได้ทำอะไรหรอกผมไม่ปล่อยโอกาสไม่เปิดโอกาสให้มันแม้แต่น้อย โอเคครับ เขาจะให้เลือกเราไปแมปลับหรือไปต่อผมว่าเราเคลียร์บอสก่อนดีกว่า รีบไปต่อเลย ใช่ไหม แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมว่าผมกลับไปเอาแบบลับเลยเฮ้ยอย่าตัวประกัน บอกแล้วอย่าตัวประกันฆ่าใครจะแตกโอ้ยไปกันเลย บอกตรงว่าตรงนี้ยากครับยากมากแน่นอนนะไอเนี่ยมันจังไรมาก ประมาณแบบ Spirit Mushroom ในภาค 4 เลยครับแต่โหดกว่ามากนะ เข้ามา สวัสดีจ้าอย่าโดนความน่ารักของมันหลอกนะจ๊ะ นี่ไง เฮ้ย โอ้ โห ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ตัวอย่างที่ผมบอกอ่ะ นี่ไงเรียนไปซะ โอ้ยผมไม่ไหวแล้ว ยึบ ถอยไปถอยไป ไม่ไหวครับเยียนซะหน่อยครับ
Ready?
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบครับ ทุลักทุเลมากเลยครับ จงมาเป็นของข้าในบัดนี้ ชึบ ได้อันติแล้ว ได้ speed shoot ได้ speed shoot ด้วยครับ โอเคครับเราได้ option เสริมมาอีก ชูดใส่ไม่ได้บ้าแล้ว ได้เลยไม่เป็นไรครับมาต่อกันที่ด่านนี้ครับ ไปเลยครับเซโล เท่มากครับบอสตัวนี้ครับ Brace Picnic ด่านนี้ก็จะแบบว่ามีบอสรองเยอะพอสมควรครับแต่ไม่เป็นไรครับที่ผมไปฆ่า Infinity Magician ก่อนนะเพราะว่าผมต้องการ ulti เพื่อมาปราบบอสนี่แหละ มาตอนแรกเราก็จะเจอเลยครับ ปัดระเบิด ทีเดียวครับ ต้องทำอะไรครับ perfect นะครับ ไประวังไฟนะครับไฟของด่านโอ้โห ไฟของด่านนี้มันแรงพอๆกับแบบของด่านของอะไรวะ บอสในภาค5เอ็กไดโนเสาร์คิงคอง แรงมากครับผมว่า บางการแล้วอย่างด้วย ไฟโดน ไปยังไงเนี่ย ปึ๊บ ดูละ ลงมาลงคอ เป็นไงล่ะ แล้วเฮ้ยเยี่ยม เฮ้ยไม่ มาซบไม่ยอมหรอกนั่นแหละ โอ้ไปสวยครับไปลื่นมากเลยตอนนี้โอเคผ่านแล้ว ปัดระเบิดไปยับขมู ปัดซบปัดซบผมเนี่ย ครับ เราไปด้านบนหรือด้านล่างครับผมว่าเราไปด้านล่างดีกว่า เพราะไปทางไหนก็เจอบอสเหมือนเดิมเจอบอสเหมือนเดิมอ่ะสำหรับผม ครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวประกันไหมตัวประกันช่วยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีไหม เฮ้ย ครับหมดตัวกวนละ โอ้พวกมันคอยมันเป้า ผมว่าเพื่อความชัวร์ผมว่าผมควรจะอีกรอบ ไป โอ้แย่ละโดน โอ้ยเกือบ ไป พวกแมงวีอู้ผมจะตายเพราะแมงวีแล้วไปดีกว่า โอเคครับตอนนี้จะโดนลาวาไล่มาครับก็พยายามหนีไปเรื่อยๆแต่ผมไม่รู้จะหนียังไงแล้วกับเลือดเดียว โอ้ คุณอีกแล้วเหรอ มาอีกรอบ พอจะซัดนี่แหลกเลย และ มาอีกรอบดิวะ เฮ้ย แม่งดูว่ะ เฮ้ยไม่ เฮ้ยตัวประกันนั่นตายไหมน่ะ แย่แล้ว ตัวประกันนั่นตายเนี่ยผมโคตรโทษตัวเองอะบอกไว้ก่อน แต่ผมต้องกลับไป checklist จบแบบนี้ผมต้องกลับไป checklist ว่าตัวประกันคนนั้นตายไหม อ๋อเอาจริงๆแล้วถ้าหากกลับไปไม่เจอก็แสดงว่าตายแล้วล่ะครับ โอ้ยเสียดาย พวกด้านล่างยาก จริงด้วยตายครับโอ้ยไม่น่าเลย พลาดอะไรสำคัญสำคัญพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ ไม่มีอะไรประกาศครับ ไม่มีโอกาสได้ตีเลยครับ ไอ้ด้านล่าง โอ้ย ตีเปลืองก็ได้โว้ยเอามาตี โอ้ย หนีมันน่ารำคาญมากครับ นี่ไง จบแล้วครับสำหรับตัวนี้ เฮ้ยไม่มีประกาศ โอ้ยผมช่วยตัวประกันไว้ไม่ได้อ่ะ เอามันแพ้ดาบผมเนี่ย อุ้ยแต่ว่า อ้าวมันแพ้ทุกอย่างของผมนะครับ แต่มันฟันเหมือนจะฟันไม่แรง นี่ไง ผมโดนสกินอีกทีเดียวผมก็ตายแล้วมั้งเอายังเว้ยแต่ว่าผมว่าผมไม่รอดละ ดูตรงแล้ว พยายามวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า นี่ไง มันจะเอาอีกด้านไหน ด้านเดิม โอ้นี้น่าจะชนะครับ ขอแค่ไม่พลาดนะ โอเคครับ Ultimate Buster ได้ของ X ครับ ไม่เห็นจะได้ของกรูเลยได้ ก็สำหรับ part นี้คงต้องพอแค่นี้ครับส่วนบอสตัวที่เหลืออีกเพียงแค่ ตัวเดียวครับเดี๋ยวไว้มาต่อ part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ